ชบาเมเปิลเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับชบา กระเจี๊ยบ และฝ้าย มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา เป็นไม้พุ่มสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ลำต้นและกิ่ง ก้าน ใบ มีสีแดงถึงสีแดงอมม่วง มีขน ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ ลักษณะใบมี สามถึงห้า แฉก คล้ายใบเมเปิล เมื่อดอกบานจะเหมือนดอกชบา จึงเป็นที่มาของชื่อชบาเมเปิลนั่นเองค่ะ ชบาเมเปิลขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยการปักชำกิ่ง โดยเลือกตัดกิ่งยาวประมาณหนึ่งคืบ เลือกให้มีตาอย่างน้อยหนึ่งตา ปักชำลงในดินได้โดยตรง หรือตัดกิ่งนำไปแช่น้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เมื่อเกิดรากก็นำไปปลูกลงดินต่อได้เลย ในต่างประเทศนิยมนำใบชบาเมเปิลมารับประทาน ใบมีรสชาติเปรี้ยวคล้ายกระเจี๊ยบ สามารถนำมาประกอบอาหารได้ เช่น แกง ทอด กินเป็นผักสลัดหรือตกแต่งอาหารให้ดูน่ากินยิ่งขึ้น ใบและดอกสดชงเป็นชา ให้สีแดงอมชมพู และหากนำใบชบาเมเปิลมาทำเป็นแยม หรือปั่นเป็นไอศครีม ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ